สวัสดีครับเพื่อนๆที่มีแบงค์สิบนะครับผ่านใช้นะครับต้องการขายนะครับใบละเท่าไหร่นะครับให้บอกราคานะครับมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับบอกเร็วจะได้โฆษณาก่อนนะครับใครบอกช้าไปนะครับก็จะได้โฆษณาหลังเนาะมากันเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแบงค์สิบบาทลักษณะแบบนี้ที่ผ่านใช้แล้วแบบนี้นะครับอยากขายเท่าไหร่นะครับอ่าอยากขายให้บอกพิมพ์ว่าอยากขายก่อนก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีและอยากขายเนาะก็พิมพ์ว่าอยากขายนะครับส่วนเพื่อนๆที่อยากซื้อนะครับก็พิมพ์ว่าอยากซื้อก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นความได้เปรียบนะครับก็คือเราต้องดูดลูกค้านะครับเข้ามาในไลฟ์เราเยอะๆนะครับพอมีลูกค้าเข้ามาแย่งกันซื้อนะครับแย่งกันประมูลนะราคามันก็คือจะสูงขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเคาะจอเคาะใจอ่ะเคาะที่หน้าจอให้เกิดรูปหัวใจเยอะๆนะครับหรือกดแชร์อะไรก็ได้นะครับก็จะเป็นการดึงดูดผู้ซื้อนะครับให้เข้ามาในตลาดนะครับเป็นจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็เคาะจอเคาะใจกันรัวๆที่หน้าจอเลยนะครับเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามาเยอะพอลูกค้าเข้ามาเยอะเนี่ยเขาก็จะแย่งกันซื้อนะครับแย่งกันประมูลนะครับแย่งกันให้ราคาดีอย่างนั้นเองนะครับหรือจะกดแชร์ออกไปก็ไม่ผิดนะครับแต่รอบนี้เราจะมาไลฟ์กันเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับเราจะอยู่ด้วยกันเพียงสิบนาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผู้ซื้อผู้ขายเกิดขึ้นนะครับภายในสิบนาทีนี้เลยนะครับมาครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากขายเนาะก็พิมพ์คำว่าอยากขายกันเข้ามาก่อนเลยนะครับจะได้รู้จำนวนผู้อยากขายเนาะแต่ข้อดีที่สุดก็คือว่าเวลาเราติดตามกันเนาะเวลาขึ้นไลฟ์เนี่ยเพื่อนๆจะได้เข้ามาขายกันเร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับกดติดตามเนาะกดติดตามเพื่อเราจะได้ขายกันไวๆมากๆขึ้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วเคาะจอเคาะใจนะครับอยากขายพิมพ์ว่าอยากขายนะครับส่วนอยากซื้อรอก่อนนะครับอืมมาครับเพื่อเป็นการดึงดูดนะครับลูกค้านะให้เข้ามาเป็นปริมาณมากพอลูกค้าเข้ามาปริมาณมากเขาก็จะแย่งกันซื้อแย่งกันขายนะครับสำหรับเพื่อนที่เปิดราคาก่อนก็จะได้เปรียบเป็นการชิงการขายชิงการตลาดเนาะจะเป็นการชิงการขายชิงการตลาดใครบอกก่อนก็ได้เปรียบสิครับถูกไหมครับใครบอกราคาขายก่อนก็ยิ่งได้เปรียบนะครับนี่ครับท่านแรกนะครับคุณชินเนาะคุณชินนะครับบอกขายใบละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับบอกขายเพียงนะครับใบละนะครับ ห้าพัน บาทนะครับใครพิมพ์ราคามาติกดติดตามด้วยเอาอ่าใครพิมพ์ราคามาก่อนนะครับติก็จะกดติดตามพร้อมปักหมุดนะครับใครพิมพ์ราคามาก่อนนะครับติจะกดติดตามด้วยนะครับมากันแล้วครับแต่ว่านี่สิครับคุณชาญนี่ปัญหาใหญ่เลยนะครับคุณพิมพ์ตัดราคาเลยนะครับเนี่ยพอคุณชาญนะครับพิมพ์มา ห้าพัน เนาะก็จะมีเพื่อนๆนะครับกดราคาอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ยใครพิมพ์ราคามานะครับติจะกดติดตามนะครับแล้วก็ปักหมุดด้วยนะครับใครพิมพ์ราคากันเข้ามาติก็จะกดติดตามพร้อมปักหมุดนะครับเพื่อนๆใครพิมพ์ราคาลงมาเนาะติก็จะกดติดตามพร้อมกับปักหมุดให้เรียบร้อยนะครับมันอยู่ที่ความไวนะครับในการบอกราคากันเนาะ เพื่อนๆอยากขายนะครับเคาะจอเคาะใจเป็นการดึงดูดลูกค้าให้มากันเยอะๆ พอลูกค้ามาเยอะเวลาเขาแข่งกันขอซื้อเนี่ยอาพอเขาพิมพ์กันแบบว่าขอซื้อเท่านู้นเท่านี้ก็จะมีการแข่งขันราคานะครับ มากันเลยครับตอนนี้นะครับฝั่งนี้ ห้าพัน เนาะฝั่งนี้ไม่ยอมนะครับขายที่ สี่พัน เห็นไหมครับการแข่งขันราคาของผู้ขายเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับอ่าฝั่งนี้ขาย ห้าพัน ฝั่งนี้นะครับคุณวันนานะขายเพียง สี่พัน เท่านั้นเองนะครับห้ามโกรธกันถ้ามีการตัดราคาแบบนี้เราโกรธกันมิได้นะครับมากันเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเสนอราคามานะครับนี่ครับสามพี่น้องบอกว่าขาย ห้าพัน นะครับติก็กดติดตามเนาะกดติดตามพร้อมกับปักหมุดนะครับใครเสนอราคามาทุกคนนะติจะกดติดตามนะครับแล้วก็กดปักหมุดนะครับนี่ครับคุณเด็กตังเนาะป้ายกระบี่นะครับขายแค่ สามพัน เห็นไหมครับเกิดการแข่งขันราคากันแล้วนะครับสามพี่น้องขาย ห้าพัน ใช่ไหมครับเด็กตังป้ายกระบี่เนาะอ่าเด็กตังป้ายกระบี่ขายเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับคุณวัดนะครับขายเพียงนะครับ สี่พัน บาทเห็นไหมครับมีการแข่งขันราคากันดุเดือดมากแล้วนะครับตอนนี้เนาะมาครับเดี๋ยวติจะโชว์เทคนิคการขายนะครับเป็นการเปิดการขายให้เพื่อนๆดูว่า วิธีการขายแบบไหนนะครับขออนุญาตโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับเหมือนถ้าเกิดมีใครนะสักคนหนึ่งนะครับเดินเข้ามาในไลฟ์เราแล้วบอกว่าเฮ้ย คนหนึ่งเดินเข้ามาในไลฟ์เราเหมือนพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็มาบอกงี้เนาะนี่ มีแบงค์แบงค์ใหม่กริบไม่ผ่านการใช้งานนะครับของแท้แบบนี้นะครับอามีใครสักคนเดินเข้ามาในไลฟ์เราแล้วบอกว่าเฮ้ยมีแบงค์ใหม่กริบไม่ผ่านใช้เนี่ยอาเขาขายนะครับแบบฟรีส่งนะเขาจูงใจนะเขาใส่โปรโมชันเข้ามาว่าฟรีส่งนะครับแล้วเขาแบบว่าให้เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับให้เก็บเงินปลายทางด้วยแล้วก็ฟรีส่งนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์กันมาได้เลยว่าจะขายที่เท่าไหร่ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นโปรโมชันนะครับดึงดูดลูกค้านะครับให้เข้ามาในไลฟ์เยอะๆนะครับเหมือนแบงค์นี้นะครับขอสักกี่ใบดีนะขอสักห้าใบพอนะครับขออนุญาตเอามาห้าใบพอนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับห้าใบเท่านั้นนะครับที่เป็นแบงค์ใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับอัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางห้าใบนี้นะครับห้าใบนี้นะครับใบละร้อยเดียวครับใบละร้อยบาทนะครับเป็นใหม่แท้นะครับไม่ผ่านใช้งานนะครับอัดฉีดโปรโมชั่นด้วยการฟรีส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับใครรับพิมพ์รับเลยครับให้ห้าใบเท่านี้นะครับเอามาเล่นกันห้าใบเท่านี้นะครับใครรับพิมพ์รับเลยครับเพื่อนๆร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางหมายถึงว่าเขาก็ไม่ต้องโอนเงินมาก่อนด้วยนะครับไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับของนะครับจะไปถึงหน้าบ้านเพื่อนโดยขนส่งเคอรี่หรือไปรษณีย์ก็แล้วแต่นะครับอ่าของเนี้ยจะไปถึงมือบ้านเพื่อนๆเลยเพื่อนๆจ่ายกับขนส่งแค่ร้อยเดียวนะครับอ่าฟรีส่งเก็บเงินปลายทางเป็นของใหม่แท้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับเป็นรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยก็คือเป็นแบงค์สิบอักษรแดงนะครับแบงค์สิบอักษรแดงเนี่ยจะเป็นรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับใครรับพิมพ์รับนะครับตอนนี้รับหนึ่งท่านแล้วนะครับก็จะเหลือสี่ใบนะเก็บไว้ก่อนใบหนึ่งแล้วนะครับมีเพื่อนๆรับแล้วนะครับเห็นไหมมีคนซื้อจริงแล้วหนึ่งท่านนะครับอ่า คุณแอลครับ คุณแอลช่วยเพิ่มเพื่อนมาด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มเพื่อนมาด้วยนะครับ คุณแอลรับไปแล้วนะครับหนึ่งใบเห็นไหมครับ โชว์แรงซื้อนะครับ เป็นการโชว์แรงซื้อให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ย ถ้ามีคนใจดีนะครับ ขายจริงครับ ขายจริงครับ ร้อยเดียวฟรีส่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ร้อยเดียวฟรีส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ รับพิมพ์รับได้เลยนะครับ รับพิมพ์รับได้เลยนะครับ เป็นการโชว์ power ให้ดูว่าเฮ้ย มีคนซื้อจริงนะครับ ในไลฟ์เราเนี่ยครับ อ่า ตอนนี้เหลือสี่ใบสุดท้าย ใครจะได้ไปนะครับ สี่ใบสุดท้ายครับ ร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอย้ำว่าเพื่อนๆไปจ่ายกับขนส่งแค่ร้อยเดียวอ่ะ แบงค์นี้ก็จะไปถึงหน้าบ้านเพื่อนเลยนะครับ ก็คืออัดฉีดโปรโมชั่นว่าหนึ่งฟรีส่งนะครับ ฟรีค่าส่ง สอง เก็บเงินที่ปลายทางด้วย ฟรีส่งไม่พอเก็บเงินปลายทางด้วย แล้วก็ขายร้อยเดียว แล้วก็เป็นของใหม่นะครับ พิเศษที่หนึ่งก็คือเป็นของใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่า เป็นของใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ พิเศษที่หนึ่งนะครับ พิเศษที่สองเป็นของแท้รุ่นหายากนะครับ อ่า เป็นของแท้อักษรแดงรุ่นหายากนะครับ พิเศษที่สองแล้วนะครับ พิเศษที่สามก็คือฟรีส่งนะครับ พิเศษที่สี่ก็คือไปเก็บเงินที่ปลายทางนะครับ ตอนนี้คุณแอลรับไปแล้วหนึ่งใบนะครับ ยินดีกับคุณแอลด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือสี่ใบสุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะรับบ้างครับ ร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ รับพิมพ์รับแค่นี้เองครับ รับนะครับ เห็นไหมครับ อ่า คุณสามพี่น้องนะครับ รับนะครับ เห็นไหมครับ เป็นการโชว์นะครับ กำลังการซื้อของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ว่าถ้าเราอัดฉีดโปรโมชั่นเข้าไปนะครับ ว่าเราฟรีส่งด้วยล่ะ แล้วถ้าเราเก็บเงินปลายทางด้วยล่ะครับ จะมีคนสนใจหรือไม่นะครับ มาครับ ตอนนี้นะครับ คุณสามพี่น้องนะครับ รับแล้วนะครับ อีกหนึ่งใบเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอีกหนึ่งใบนะครับ พิมพ์รับก็คือได้เลยนะครับ ขออนุญาตเก็บไปอีกหนึ่งใบนะครับ ตอนนี้เหลือสองใบสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือสามใบสุดท้ายพูดผิด ใครรับพิมพ์รับครับ ใครรับพิมพ์รับเลยนะครับ สามใบสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้รับไปสองท่านแล้วเนาะ มาครับ ก็คือโปรโมชั่นนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เพิ่งเห็นเนาะ ก็เป็นแบงค์ใหม่ครับ ของแท้นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แบงค์ใหม่นะครับ ของแท้นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เพื่อนๆที่รับแล้วดันหนึ่งมาด้วยนะครับ อ่า ใบละร้อยเดียวครับ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทาง หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายถึงว่าตีอัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆว่าหนึ่งนะครับ แบงค์ใหม่ครับ เป็นรุ่นหายากอักษรสีแดงนะครับ แบงค์ใหม่รุ่นหายากอักษรสีแดงหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับ อ่า หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่คือหายากที่สุดในไทยเนาะ อ่า แล้วก็เป็นของใหม่นะครับ ของแท้ของใหม่นะครับ ลายน้ำไมโครฟิล์มชัดเจนนะครับ อ่า และอัดโปรโมชั่นไปที่สองก็คือฟรีค่าส่งให้ด้วย เอาฟรีค่าส่งไม่พอนะครับ ยังเก็บเงินที่ปลายทางนะครับ เพียงร้อยเดียวเท่านั้นนะครับ พิมพ์รับไม่ต้องโอนเงินมานะครับ ไปจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ รับพิมพ์รับครับ เหลืออีกสามใบสุดท้ายนะครับ เหลือสามใบสุดท้ายแล้วนะครับ รับพิมพ์รับได้เลยนะครับ รับพิมพ์รับได้เลยนะ ร้อยเดียวฟรีส่งนะครับ นี่คือก็คือแรงซื้อของคนไทยทั้งประเทศนะครับ แรงซื้อของคนไทยทั้งประเทศเขารับได้ที่หนึ่งร้อยนะครับ ฟรีส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีการโอนก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ พวกโอนก่อนเป็นโจรนะเพื่อนๆเนาะ อ่า อ่า พวกโอนก่อนเป็นโจรนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ของแท้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับใครรับพิมพ์รับเพิ่มได้เลยนะครับใครรับนะครับพิมพ์รับเพิ่มได้เลยนะครับ อ่าใครรับพิมพ์รับได้เลยนะครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเหลือ เหลือนะครับสามใบสุดท้ายนะครับสามใบสุดท้ายไม่มีใครรับแล้วนะครับไม่มีใครรับแล้วก็จะเป็นการดีนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ติก็จะเสียของสะสมไปแค่สองใบเท่านั้นนะครับอ่าโอเคเท่ากับว่าเราเสียของสะสมไปแค่สองใบเป็นการโชว์ power ให้ดูว่าเฮ้ยมีคนซื้อจริงนะครับอ่าร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนๆร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางใครรับพิมพ์รับง่ายนิดเดียวอ่าร้อยเดียวฟรีส่งครับเก็บเงินปลายทางนะครับหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดใครจะขายน้อยกว่าร้อยหนึ่งฟรีส่งเก็บเงินปลายทางติก็ว่ามีคนสนใจอยู่นะอ่า ของแท้ครับรุ่นหายากที่สุดในประเทศไทยครับแบงค์สิบอักษรแดง แบงค์สิบอักษรสีแดงนะครับหายากที่สุดในประเทศไทยนะครับแบงค์สิบอักษรสีแดงนะของแท้ครับเพื่อนๆ อ่าของแท้นะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับเก็บเงินที่ปลายทางนะครับร้อยหนึ่งฟรีส่งนะครับเก็บเงินที่ปลายทางนะครับหมายถึงว่านะครับหมายถึงว่านะครับ อ่าหมายถึงว่านะครับ ขายในไลฟ์เลยครับเพื่อนๆสามารถขายได้ในไลฟ์เลยนะครับถ้ามีสภาพสวยๆแบบนี้ใครๆก็ชอบนะครับเพราะเมื่อสักครู่ก็คือซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วสองท่านเนาะยังว่างอีกสามใบสุดท้ายนะครับสามใบสุดท้ายใครจะได้ไปครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับใครจะรับบ้างครับสามใบสุดท้ายละอ่าก่อนลงไลฟ์นะครับก่อนลงไลฟ์ใครจะรับบ้างนะครับ ไม่รับแล้วนะครับไม่รับไม่เป็นไรนะครับขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับไว้สำหรับเพื่อนๆรอบถัดไปนะครับดีใจมากๆนะครับที่เสียของสะสมไปเพียงสองใบเท่านั้นในไลฟ์นี้นะครับไม่มีใครรับเพิ่มแล้วขออนุญาตลงไลฟ์เพื่อไปบริการนะครับให้กับเพื่อนๆกันนะครับ ที่สำคัญนะครับใครมีเท่าไหร่นะครับให้บอกมาขายให้ถูกใครๆก็ซื้อแต่ถ้าขายแพงใครๆก็ไม่ซื้อนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับมากันเลยครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วนะครับก็กดติดตามกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าติจะเอาอะไรมาเล่นกันอีกนะครับกดติดตามกันไว้ก่อนแล้วมาดูรอบถัดไปนะครับขอบพระคุณมากๆครับกดติดตามกันไว้เลยนะครับเพื่อนๆกดติดตามกันไว้เลยนะครับกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรมาเล่นกันอีกนะครับรอบถัดไปเนาะ มา